สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะ พิชชาจิมา บอกวิธีเนาะค่ะ วิธีเก็บข้าวเม่าให้นุ่มหอมคือเก่าเนาะค่ะ ก็คือเอาใบตองกล้วยเฮานี่แหละมาห่องก่อนในทัปเปอร์แวร์ที่เฮาจะใส่เก็บ แบบนี้นะคะ ข้าวเม่าใหม่ๆหอมๆ แล้วก็ปิดแบบนี้ ก็ปิด แค่นี้ข้าวเม่าเฮาก็จะอ่อนจะหอม เหมือนเฮ็ดแล้วใหม่ๆคือเก่าค่ะ แค่นี้ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ หลังจากที่เราจะมากินเราก็เปิดขึ้นมา ความนุ่มความหอมก็จะเหมือนเดิมนะคะนี่ ค่ะ หลังจากที่เรานั่นแหละก็ปิดไว้คือเก่า